สวัสดีครับ ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับนี่มาพูดคุยกันสักหน่อยนะครับ ยังอยู่กับเรื่องเดิมนะครับ เกี่ยวกับการชุมนุม วันนี้มีกระแสข่าว เป็นภาพของหญิงสาวแต่งชุดนักเรียนหญิง แล้วก็มีสกอตเทปสีดำปิดอยู่ที่ปาก และที่มือก็ถือป้ายว่า เป็นข้อความที่ค่อนข้างจะรุนแรงอยู่นะฮะ หนูถูกครูทำอนาจารโรงเรียนไม่ใช่สถานที่ปลอดภัย ก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะฮะว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับการแสดงออกแบบนี้ ในม็อบนักเรียนเลวที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะฮะ ก็บริเวณสถานีรถไฟฟ้า BTS สยาม จุดประสงค์ของม็อบก็เป็นการโจมตี นะครับ การคว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับไอลอนะฮะ ที่ ฝั่งของม็อบ คณะราษฎรหรือว่าม็อบนักเรียนเลวเนี่ยมองว่าเป็น รัฐธรรมนูญที่มี เนื้อหาเหมาะสม แล้วก็ เป็นธรรมนะฮะ แต่ว่าถูกคว่ำร่างก็ออกมา ชุมนุมกัน ภาพของ หญิงสาวคนนี้ไปตรวจสอบมาแล้วเขา ชื่อว่านางสาวนรินทร์รัตน์ตู้ทับทิมนะครับ หรือว่าฉายาในวงการก็คือหมวยแมวเมี๊ยว ก็มีเพจด้วย ตรงนี้เกิดกรณีอย่างหนึ่งก็คือ มีการบอกว่า ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้เป็นนักเรียนแล้ว เขาเป็นนางแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์แถมนางแบบหรือชุดที่เขาถ่ายส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นออกแนวเซ็กซี่นะ ก็โจมตีว่าการที่คุณไม่ได้เป็นนักเรียนหรือว่าเป็นคนถ่ายรูปเซ็กซี่เนี่ยแล้วออกมา ถือป้ายบอกว่าโรงเรียนไม่ใช่สถานที่ปลอดภัย แล้วก็ข้อความที่รุนแรงอย่างที่บอกว่าหนูถูกคุณครูทำอนาจารเนี่ย มันถูกต้องหรือเปล่านะฮะความเห็นแต่สองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าการแสดงออกในม็อบนักเรียนเลวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แสดงออกเรื่องของการไม่เห็นด้วยกับการทำงานของรัฐบาลหรือขับไล่รัฐบาลประยุทธ์อย่างเดียว แต่อาจจะเป็นเรื่องของ การที่นักเรียนหรือว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยอยากจะแสดงออกในหลายหลายเรื่องนะฮะที่มันมีความไม่ถูกต้องมีความไม่เป็นธรรมต่อเด็กนะฮะเรื่องของการกระทำอนาจารในโรงเรียนก็ ยังมีอยู่ในสังคม แล้วก็ต้องการออกมาเรียกร้องให้ดำเนินการตรงนี้ให้มันเด็ดขาดและให้โรงเรียนเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยอย่างแท้จริง มีดราม่าอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าการที่เธอเป็น นางแบบเซ็กซี่และการพูดอย่างนี้ แต่งตัวแบบเนี้ย มันก็สมควรแล้วหรือเปล่าที่คนเขาจะใช้คำพูดแบบ ถึงขั้นแบบอยากจะลวนลามหรือว่า คำถ้อยคำที่รุนแรงอย่างที่บอกว่าก็ควรแล้วที่จะโดนข่มขืนกระทำอนาจารอะไรอย่างเงี้ยฮะ ตรงนี้เนี่ยมันก็มีคำพูดที่เขาแชร์กันเยอะๆนะเขาบอกว่าต่อให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาจะแต่งตัวโป๊หรือแก้ผ้าเดินเลยเนี่ย คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปข่มขืนเขานะฮะก็มีการ เปรียบเทียบกับต่างประเทศมากมายนะครับเป็นการเบลมกันของทั้งสองฝ่ายมากกว่าว่า การกระทำแบบนี้มันเหมาะสมไหมหรอที่จะออกมาเรียกร้องนะฮะอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเขาเรียกร้องแทนสิทธิ์ของนักเรียนทั่วไปเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์สุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นการตอบโต้กันระหว่างคนสองฝั่งมากกว่าที่ งัดตรรกะแล้วก็ ความคิดเห็นในเรื่องต่างๆที่ มันไม่ ค่อยจะไปในทางเดียวกันสักเท่าไหร่เนี่ยมาตอบโต้กันนะครับ วันนี้ ชื่อของน้องหมวยแมวเมี๊ยวก็ได้รับการ พูดถึงอย่างมากนะมีรูปของเธอในการไปร่วมชุมนุมเธอเป็นอีกคนหนึ่งนะฮะที่ออกมาร่วมชุมนุมกับม็อบ เยาวชนหรือว่าม็อบคณะราษฎรแล้วก็ม็อบนักเรียนเลวอยู่ตลอดจะมีภาพของเธอ ถ่ายรูปคู่กับ นี่ฮะถ่ายรูปคู่กับแกนนำนักเรียนอาชีวะอย่างเงี้ยฮะ นะครับแล้วก็มี แต่งตัวคอสเพลย์เป็นชุดต่างๆนะฮะก็เป็น character ของหมวยแมวเมี๊ยวซึ่งวันนี้ถูกพูดถึงอย่างมากแล้วก็ แสดงความเห็นกันอย่างกว้างขวางนะครับเกี่ยวกับกรณีรูปภาพที่ถือป้ายของเธอนะครับคือเหมือนกับการแสดงของเธอเนี่ยอาจจะดูรุนแรงแต่ว่ามันก็ผมมองว่ามันอาจจะเป็นความรุนแรงที่ต้องการที่จะเรียกร้องให้สังคมเนี่ยมองไปที่จุดนั้นมากกว่าเพราะว่าการแสดงออกแบบทั่วไปอาจจะไม่ได้รับการสนใจหรืออะไรแบบนี้ฮะมันมีหลายภาพมากที่หมวยแมวเมี๊ยวเนี่ยเขาออกมาเรียกร้องสิทธิ์ในเรื่องต่างๆนะครับ แล้วก็จะดูจะเป็นอีกคนหนึ่งนะที่อาจจะมีบทบาทใน ฝั่งม็อบการสร้างกระแสการพูดถึงวันนี้คุณเอ๋ปารีณาเนี่ยเขาก็โพสต์ว่าเมื่อคนไม่ใช่นักเรียนใส่ชุดนักเรียนเมื่อคุณสร้างกระแสในสังคมและในโซเชียลได้ขนาดนี้คุณก็ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งต่างๆที่จะตามมาพรุ่งนี้จะดำเนินคดีนะคะก็คือเขาจะนำรูปของน้องหมวยแมวเมี๊ยวเนี่ยไปแจ้งความเกี่ยวกับคิดว่าน่าจะเป็นพวกพรบคอม แล้วก็อาจจะเรื่องของการมาใส่ชุดนักเรียนเนี่ยมันก็อาจจะมี ข้อกฎหมายอะไรบางอย่างที่เข้าข่าย การแอบอ้างหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องดูอีกครั้งนึงครับว่าคุณปรินาเนี่ยเขาจะไปแจ้งความในเรื่องอะไรนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนาหูนะครับในวันนี้แล้วก็หลายคนคงได้เห็นภาพแล้วก็ เข้าใจถึง ตรรกะอะไรหลายอย่างที่แสดงออกกันอย่างกว้างขวางนะฮะก็คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะฮะหมวยแมวเมี๊ยวมันลุกลามไปถึงประเด็นของสิทธิเสรีภาพผู้หญิงการแสดงออกแล้วก็ การกระทำรุนแรงทางเพศ ก็พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะครับ